สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอังคารนะคะ สีชมพู อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ครูก็มาเสิร์ฟบรรยากาศของวันสีชมพูก็คือด้วยเสื้อสีชมพู บรรยากาศข้างหลังสีเขียว ตัดกันดีมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของครู แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไป สำหรับเรื่องราววันนี้ที่ครูจะมาพูดคุยกัน แล้วก็แชร์แบ่งปันองค์ความรู้นะคะ วันนี้ก็มาด้วยหัวข้อความรักกับความหลงนะ มาดูว่าความรักกับความหลงนี้จะให้แง่คิดดีๆอะไรกับเราสำหรับวันนี้นะคะ ความรักกับความหลงนั้น มาดูเลยว่าทั้งสองอย่างนี้มันมีพลังแรงกล้านะคะ สามารถสร้างโลกนี้ได้ทั้งโลกเลย แล้วก็ สามารถทำลายโลกนี้ได้ทั้งใบเช่นเดียวกันนะคะ แม้ความรัก จะทำให้โลกขมขื่นนะคะ หรือทารุณโหดร้ายสำหรับชีวิตของเรานานาประการก็ตามแต่ ทว่าในหัวใจของคนที่มีความรักนั้นนะคะ ดุจกับดุจดังเหมือนมีน้ำทิพย์อะชโลม แล้วก็หล่อเลี้ยงจิตใจ ให้รู้สึกมีพละกำลัง มีความสุข ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงเราไง แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้กินข้าว แต่ความรักก็ทำทำให้เราสามารถประคองชีวิตอยู่ไปได้ในวันนั้นนะคะ แต่ แต่ แต่ต้องบอกว่า <laughs> ความหวานชื่นที่หล่อเลี้ยงเราเนี่ย มันคือสาเหตุหนึ่งนะคะ มันคือสาเหตุหนึ่งที่ แม้พิษแห่งความรักนะคะ จะร้ายแรงเพียงใด คำนี้น่าฟังนะ แม้พิษแห่งความรักจะร้ายแรงเพียงใดนะ พิษนั้นก็ยังมีคนดิ้นรนเข้าไปดื่มกิน บางคนกินไปทรมานไปเพราะความรักเยอะแยะมากมาย อย่างที่เราเห็นว่า ความรักทำให้คนเราตาบอด ความรักทำให้คนเรา จากร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นร้ายได้ นี่ไหมคะ นี่มันคือเอ่อเป็นพิษของความรัก แต่หลายๆคน ตระหนักอยู่ว่าความรักมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีสำหรับชีวิตเราใช่ไหมคะ มันมีคำเตือนคำหนึ่งที่เขาเตือนไว้ว่า เดี๋ยวครูขออ่านเลยนะ อันนี้ชอบประโยคนี้ชอบมากคือ อย่ารักนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าเสียสละได้ อันที่สอง อย่ารัก ถ้าไม่คิดว่าจะทนได้หากต้องผิดหวัง อันที่สามนะคะ อย่ารัก ถ้าไม่สามารถอดทนได้ถ้ามีการแข่งขัน และอันสุดท้าย อย่ารัก ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้เป็นคำเตือนนะ เป็นคำเตือนเฉยๆ แต่ถ้าใครที่รู้ว่าเมียรักแล้วทำให้ชีวิตตัวเองเลือกในด้านที่ดีนะคะ ก็อาจจะมองข้ามคำเตือนนี้ไปเนาะ แต่คำเตือนนี้เอาไว้ให้เราเตือนใจให้เรามีสติว่าเวลาเรามีความรักเราต้องมีความอดทน เราต้องมีความ สามารถเสียสละได้ เราต้องรู้จักในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ความรักก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่พร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านี้ แล้วเราไปมีความรัก เราจะเห็นว่าพิษแห่งรักนั้นร้ายแรงยิ่งนักนั่นเองนะคะ มันก็จะเหมือนนิทานเรื่องนึงที่ครูจะมาเล่าสู่ฟังวันนี้คือเรื่องกวาง กวาง กวางตัวนี้เป็นกวางที่หลงไหลทั้งรักแล้วก็หลงนะคะ ในเขาของมันนะ เขาที่อยู่บนหัวนั่นเองค่ะ กวางตัวนี้มีความภาคภูมิใจกับเขาของมันมากๆ เพราะหนึ่งเขาของมันสวยงาม สองมันรู้สึก เท่อะเวลามีเขาสวยๆใช่ไหมคะ กวางเนาะ ในขณะที่มันตำหนิขาอันยาวเก้งก้างของมันเหลือเกิน เพราะว่าขามันอะ ยาวแต่ว่าไม่ได้สวยงามเหมือนเขา มันก็รู้สึกตำหนิว่าเอ๊ะขาเนี่ยมันยาวเก้งก้างเกินไป ไม่ได้รู้สึกทำให้เราภาคภูมิใจ เขาต่างหากที่อยู่กับเราแล้ว หนึ่งทำให้เราดูสวยงาม สองเขาของเรามันก็พอดีกับตัวเรา ดูแล้วแบบเขานี้ช่างงดงามเหลือเกิน เมื่ออยู่บนหัวเรายิ่งทำให้น่าหลงไหลเข้าไปอีก กวางตัวนี้หลงไหลแล้วก็รักในเขาของตัวเองมาก แต่ถ้าว่าวันหนึ่ง เมื่อภัยมาถึงตัวนะคะ มีนายพรานมาตามล่าด้วยการใช้ธนูยิงกวางตัวนี้ เมื่อภัยมาถึงตัวสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ขาที่มันเกลียดนักเกลียดหนานะคะ ขาอันยาวเก้งก้างเนี่ยกลับพามันวิ่งหนีไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถมีชีวิตรอดไปได้นะคะ แต่ว่า <laughs> ส่วนเขานะ ส่วนเขาต้องบอกว่าส่วนเขาที่มันภาคภูมิใจนักหนานะ เขาที่อยู่บนหัวสวยงามที่รักนักรักหนา ภูมิอกภูมิใจนักหนานั่นเอง กลับ ไปเกี่ยวพันกับ ใบไม้กิ่งไม้แล้วก็เถาวัลย์นะคะ เกี่ยวยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งมัด มันก็ยิ่งพัน มันก็ยิ่งเกี่ยวเขาของมัน ให้ตัวมันดิ้นรนแล้วก็ขยับไปไหนมาไหนได้ยาก จนในที่สุด จนในที่สุดนายพรานก็สามารถมาจับตัวกวางตัวนั้นไปได้อย่างง่ายดาย เพราะเขาอันสวยงามของมันนั่นเองเกี่ยวพันกับเถาวัลย์แล้วก็กิ่งไม้ในป่านั่นเองนะคะ ท้ายที่สุด ท้ายที่สุดกวางตัวนั้นก็ต้องสิ้นชีพตัวเอง เพราะเขาอันสวยงามนั่นเองนะคะ ในความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริง หลายๆครั้งที่ เราตำหนิ ตัวเองในสิ่งที่เราไม่มี เราต้องขอบคุณนะ บางคนตำหนิความยากจน บางคนตำหนิความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิต บางคน ตำหนิความบกพร่องที่มันเกิดขึ้นอาจจะทั้งร่างกายทั้งด้าน ปัญหาชีวิตต่างๆก็ตามแต่เนาะ สวัสดีค่ะ พี่นก แล้วก็น้องกระต่ายเออขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันเนาะวันนี้ครูก็มาเล่านิทานให้ฟัง <laughs> เรื่องเกี่ยวกับความรักความหลงของเรานะคะ มาดูว่าในชีวิตความเป็นจริงเราเราต้องขอบคุณนะคะบางครั้งเราต้องขอบคุณข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตต้องขอบคุณความบกพร่อง ต้องขอบคุณปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราเนาะเพราะหนึ่งมันทำให้เราไม่ประมาท สองมันทำให้เรามีสติคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาไม่ให้เราเป็นคน ยึดติดไม่ให้หลงนั่นเองนะคะไม่ให้หลงให้เรา เตือนสติตัวเองตลอดเวลาให้เราไม่ประมาทกับสิ่งที่เราเจออยู่ในตอนนี้ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ในทางตรงกันข้ามเนาะส่วนความมั่งคั่ง การมีเงินมีทองนะคะความสมหวังความสมบูรณ์พร้อมทั้งหลายในชีวิตของเราเนาะบางครั้งมันก็ทำให้เราหลงลืมตัวได้นะคะหลงลืมตัวจนกลายเป็นประมาทในชีวิตได้นะคะ การหลงเงิน การบูชาเงินนี่คือความประมาทที่ทำให้เราเกิดขึ้นในช่วงนั้นนั่นเองนะคะเมื่อเรารู้สึกว่าเราบูชาเงินมากกว่ามันก็จะทำให้ เราไม่เรียนรู้ที่จะ อยู่อย่างมีความสุขแต่เรากลับเอาเงินเอาวัตถุสิ่งของมาเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าแทนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องของความสุขเราก็ไปโฟกัสต้องมีเงินมากๆต้องมีทรัพย์สินเยอะๆต้องมีบ้านหลังโตๆต้องมีองค์ประกอบอื่นๆในชีวิตเยอะแยะมากมาย เหมือนมีคำหนึ่งที่บอกว่านะคะ เพราะ โลกมันกว้าง คนข้างๆจึงสำคัญ อันนี้ชอบไหมคำนี้ ดีนะคะความหมายดีเพราะโลกใบนี้มันกว้างมันกว้างมันกว้างจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคนสำคัญที่อยู่ข้างๆตัวเราเขาจึงเป็นคนสำคัญ อืมใช่ค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งดีหรือไม่ดีเราอ่ะเป็นคนดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาจริงๆเนาะอันนี้ใช่จริงๆเพราะว่าถ้าเราอารมณ์ดีเราก็จะเจอคนอารมณ์ดีเหมือนกันแต่ถ้าวันไหนเราอารมณ์หงุดหงิดคนอารมณ์ดีก็จะไม่เข้ามาหาแต่ถ้าคนหงุดหงิดก็มักจะเจอคนหงุดหงิดด้วยกันค่ะเพราะว่าหน้าบูดกับหน้าบูดมาเจอกันเนาะก็เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าน่าจะอารมณ์เสียด้วยเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดูคำนี้ทำไมครูถึงชอบคำนี้นะคะเพราะโลกมันกว้างคนข้างๆจึงสำคัญมาดูว่า มันมีคำนี้ที่เขาบอกว่าอย่าไปตั้งมาตรฐานอย่าได้ตั้งมาตรฐานของชีวิตสูงเกินไปนะคะจนคนในครอบครัวทำให้ไม่ได้ หรือ หรือทำได้ก็มักไม่ถูกใจเราเสียทีเพราะอะไรนั่นเหรอคะเพราะว่า มันมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดได้ว่า จงอย่าสร้างมาตรฐานครอบครัว มากไปกว่าสร้างความสุขของครอบครัว อันนี้หลายคนน่าจะเข้าใจเนาะ บางครอบครัวนะคะสร้างมาตรฐานในครอบครัวเราเยอะเกินไปมาตรฐานในนี้อย่างเช่น ลูกทุกคนต้องเป็นคนเรียบร้อยต้องไม่เกเรใช่ไหมคะลูกๆทุกคนในครอบครัวต้อง เรียนได้อันดับหนึ่ง ได้เกรด เอ หรือลูกๆเข้ามหาลัยต้องเป็นมหาลัยชื่อดังระดับประเทศหรือระดับภูมิภาค ทุกคนในบ้านต้องเข้าให้ได้นี่แหละค่ะบางครั้งไปสร้างมาตรฐานครอบครัวแบบนี้เพราะว่าถ้าลูกเป็นแบบนี้พ่อแม่จะมีความสุขแต่ลืมตระหนักถึงชีวิตลูกว่าเอ๊ะไอ้ที่เราไปสร้างเนี่ยลูกอาจจะไม่แฮปปี้ลูกอาจจะไม่มีความสุขหรือไม่เห็นด้วยกับมาตรฐานที่เราสร้างแทนที่เราจะสร้างความสุขในครอบครัวให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข ใครสนใจด้านไหนก็เรียนไปด้านนั้นใครปรารถนาอยากทำอาชีพแบบใดก็ใฝ่ศึกษาหาความรู้ในด้านที่จะเอาไปประกอบอาชีพของตัวเอง อย่างนั้นน่ะทุกคนจะมีความสุขคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจในตัวลูกๆด้วยแต่เมื่อไหร่ที่ครอบครัวไปสร้างมาตรฐานที่สูงเกินไปให้ทุกคนเดินตามเส้นทางที่พ่อแม่ขีดหรือเลือกกำหนดให้โดยที่ลูกไม่ได้เลือกเองหรือไม่ได้มีส่วนร่วมอันนี้ก็ใช้คำว่ามันเป็นการสร้างมาตรฐานที่ ที่ใช้คำว่าเผด็จการก็น่าจะก็น่าจะได้เหมือนกันนะ <laughs> ใช้คำว่าเผด็จการเผด็จการกับคนในครอบครัวเนี่ยราคามันถึงทำให้เห็นว่า ความรักกับความหลง มันมีพลังอำนาจเยอะสามารถ สร้าง ให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ได้และก็สามารถทำในสิ่งตรงข้ามคือทำลายสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเรื่องกวางที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะเขาที่มันสวยงามภูมิใจนักหนาสุดท้ายก็มาพรากชีวิตของมันไปก่อนเวลาอันสมควรแต่ขาที่ยาวเก้งก้างที่มันตำหนิแล้วก็ไม่ชอบเพราะว่า มันไม่สวยงามเหมือนเขาไงคะขามันทั้งยาวทั้งเก้งก้างรู้สึกเกะกะไม่ชอบเอาซะเลยกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิต อยู่รอดในธรรมชาติในโลกของความเป็นจริงนั่นเอง มันก็เลยเหมือนชีวิตของเราบางอย่าง บางอย่างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารักเราชอบ แต่ในชีวิตความเป็นจริงมันทำให้เราอยู่อย่างดีและก็มีความสุข เราก็ต้องลด แล้วก็ปรับมุมมองในสิ่งที่เราตำหนิว่ามันไม่ดีมองอีกมุมนึงว่า ความรักและความหลงถ้าเรารักและหลงในสิ่งที่มันไม่ได้อิงกับสภาพความเป็นจริง มันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนเพ้อ เพ้อฝันเฉยๆแต่ถ้าเรา รู้ว่าความรักแล้วก็ความหลงหลงไหลในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องและที่เรามีอยู่แล้วก็พัฒนาสิ่งที่เรามีให้มันงอกเงยเติบโตต่อไปในอนาคตอันนี้เราอยู่กับความเป็นจริงเพราะนั้นความรักแล้วก็ความหลงในสิ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตของเรา ไปในด้านที่ดีแล้วก็ใช้คำว่าเห็น เห็นอนาคต ที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ อืม ใช่ไหมคะทุกคนชอบไหมกวางตัวเนี้ย จริงๆเนาะจริงๆมันเป็นนิทานอีสปอะค่ะเป็นนิทานอีสปเปรียบให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรารักเราหลงบางครั้ง มันก็ทำร้ายแล้วก็ทำลายชีวิตของเราได้ ในขณะที่บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ภาคภูมิใจซะเลยกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่รอดถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องของครอบครัว ก็น่าจะเปรียบเทียบกับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะลูกๆลูกบาง ใช้คำว่าเอาเป็น บางตัวอย่างแล้วกันนะบางตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นลูกสองคนนะคะลูกสองคนอันนี้ เผอิญได้ไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง ที่เขายกตัวอย่างเด็กช่วงวัยสิบแปดปีก็คือช่วงเรียนชั้นม หกเพื่อที่จะเข้ามหาลัยใช่ไหมคะ มันมันเห็นในในเรื่องของความรักแล้วก็ความหลงอยู่นะคะคือคุณพ่อคุณแม่นี่คือมีลูกชายสองคนนะคะคนแรกก็คือสอบได้ที่หนึ่งของชั้น เข้ามหาลัยก็เรียนในระดับ top class นะคะเรียนในมหาลัยชื่อดังของประเทศ การเรียนอยู่ในระดับ หนึ่งอันดับสองของชั้นเรียนนั่นเองส่วนน้องชายเรียนระดับชั้นม หก ก็คือด้วยตัวพี่ชายแล้วก็ครอบครัวเพราะว่าอย่างพี่ชายกับคุณพ่อจบมหาลัยชื่อดังของประเทศแต่คุณแม่จบมหาลัยธรรมดาแล้วลูกชายคนเล็กก็คือ ด้วยความที่คุณพ่อกับพี่ชาย จบมาจากมหาอยู่ในมหาลัยดังเลยก็เลยเป็นความกดดันของลูกชายนั่นเองค่ะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจในตัวพี่ชายมากแล้วก็มาบอกว่าเทอมนี้พี่ชายสอบใช่ไหมคะ สอบได้คะแนนอันดับหนึ่ง คะแนนสูงมากก็คือเป็นที่ภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่เป็นที่รักสามารถเอาไปคุยอวดคนอื่นในออฟฟิศเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นเจ้าของบริษัทสามารถเอาไปคุยแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาในเชิงธุรกิจให้ได้ด้วยส่วนลูกชายคนเล็กทุกคนก็พูดว่าไม่ได้กดดันนะแต่ว่า พ่อแม่ก็อยากดีใจแบบนี้คือดีใจเหมือนพี่ชายคนโตก็คือลูกสอบได้ คะแนน เยอะมากในคลาสนะคะในในระดับเดียวกันก็อยากให้คนเล็กนี่คือได้คะแนนสูงที่สุดในโรงเรียนหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งคะแนนก็ต้องเป็นแบบ top ร้อยเต็มร้อยก็คือต้องร้อยเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็เป็นความกดดันทีนี้คนเล็ก ก็เขาก็กลายเป็นว่าอันนี้ในซีรีส์นะคะในซีรีส์เล่าให้ฟัง ในซีรีส์กลายเป็นว่าเด็กคนเนี้ย เขาเป็นเด็กที่เก่งคณิตในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เก่งที่สุดแต่มีเพื่อนในห้องของเขาอ่ะเป็นเด็ก genius ด้านคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นโจทย์ที่คนนี้ทำกับเด็กเด็ก คนเนี้ย เด็กเก่งอะ genius กับเด็กคนนี้ที่ครูเล่าไปเมื่อกี้ เขาทำคะแนนกลายเป็นว่าคนเด็ก genius เขาทำได้เต็มร้อยแต่คนนี้เขาไม่ยอมแล้วเขาจะ ใช้วิธีการอื่นโดยไปบอกแม่เขาให้ช่วยจัดการด้วยการไปบอกว่าข้อสอบมันจะมีข้อที่สิบห้านะคะข้อที่สิบห้าที่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองเด็ก genius เนี่ยทำได้ว่าแล้วข้อสองครูก็เฉลยข้อสองแต่ว่าเด็กคนที่เป็นลูกคนที่สองเนี่ยเขาทำเขา ได้คำตอบข้อสี่แล้วเขาเอาไปเฉลยให้เพื่อนในห้องฟังว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี่กลายเป็นว่าคำตอบจริงๆมันคือข้อสองเขารู้สึกเสียหน้าแล้วก็ไม่ยอมเพราะถ้าเขาผิดข้อนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ top ร้อยไงคะแต่ไอคนนี้ได้ top ร้อยเขาก็เลยไปให้แม่เขาจัดการด้วยการ บอกว่าครูออกข้อสอบมาผิด นะออกข้อสอบมาผิดให้แก้ว่าข้อที่สิบห้าเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี่ด้วยการแก้โจทย์ทั้งๆที่จริงๆมันคือข้อสองกลายเป็นว่าคนนี้เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจไปโวยวาย มันเลยทำให้เห็นว่าปัญหาครอบครัวในเรื่องนี้ว่าการหลงลูกการรักแล้วก็หลงลูกในเรื่องการเรียนด้วยการเราไปโฟกัสว่า ความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ลูกต้องเรียนได้คะแนนสูงๆได้เกรดเฉลี่ยแบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือลูกเราทุกคนเขาไม่เหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่เนาะโดยส่วนใหญ่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะเอาความคาดหวังแบบเนี้ยไปใส่ให้ลูกด้วยความรัก ด้วยความรักนะคะ ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เกลียดลูกนะแต่เพราะด้วยความรักแล้วก็ความหลงเพราะคิดว่าการที่ลูกได้เกรดเฉลี่ยสูงๆได้คะแนนสูงๆหรือเต็มอย่างเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตลูกของเขาดีมีอนาคตที่ดีเข้าเรียนมหาลัยท็อประดับประเทศได้ดีแต่ว่า ไม่ได้มองถึงอนาคตมองแค่ว่าพอลูกสอบได้แล้ว มองแค่นั้นเราก็คิดคิดว่าชีวิตลูกจะจบแต่ว่าหลายๆเคสที่เราเห็นเนาะหลายๆเคสที่เราเห็นในต่างประเทศด้วยในประเทศของเราด้วยที่บางคนพอเข้ามหาลัยชื่อดังก็ไม่สามารถเรียนจนจบได้ บางคนสอบเข้าไปได้จริงๆนะแต่พอไปเรียนจริงๆก็คือ เขาเรียนไม่ไหวละหนึ่งสองไปเรียนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์สามเข้ากับเพื่อนไม่ได้สี่ก็คือเรียนแล้วรู้สึกตัวเองไม่มีความสุขเอาซะเลยรู้สึกว่า ชีวิตของเรามันมันไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่แบบนี้หลายคนก็ลาออกบางคนก็เปลี่ยนมหาลัยบางคนก็เรียนไม่ไหวหลุดออกไปก็ต้องผ่านการรีไทร์ออกไปอันนี้เราก็เห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น อันนี้ก็อยากฝากนะคะอยากฝากว่า บางครั้งเราเอาความรักความหลงของเราไปใส่ให้ลูกๆเนาะไปใส่ให้ลูกๆอันนี้ ตัวเราเองก็เห็นนะว่าบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ หนึ่งละ ไม่ได้จบมหาลัย ชื่อดังสองตอนเรียนมัธยมก็ไม่ได้ top class ใช่ไหมคะแต่พอถึงรุ่นลูกรุ่นลูกลูกต้องทำอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ตอนที่วัยนั้นทำไม่ได้ต้องทำให้ได้ เห็นหลายครอบครัวเป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะจริงๆก็น่าสงสารเด็กๆเหมือนกันนะคะเพราะอย่างวัยเราเราก็ยอมรับว่ารุ่นเราพ่อแม่ไม่ได้มากดดันอย่างนี้ ก็คือ อยากเรียนอะไรก็เรียน อยากสอบเพื่อไปทำอาชีพอันไหนก็ให้ทำแต่ยุคของครูนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนแล้วก็ให้ประกอบอาชีพในเชิงของ มั่นคงก็คือเป็นงานประจำ อาจจะเป็นทำงานบริษัท เป็น รับราชการเป็น ในกลุ่มของสายสุขภาพแพทย์ เภสัชกรพยาบาล สาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ในวัยครูก็จะเน้นอาชีพลักษณะเหล่านี้มากกว่าเนาะแต่ยุคนี้ตรงกันข้าม ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นอาชีพที่มันแปลกใหม่แล้วก็เป็นอิสระ ผุดขึ้นมาเยอะมากไม่จำเป็นต้องมารับราชการไม่จำเป็นต้องไปเป็นลูกจ้างสามารถไปเป็นเจ้าของกิจการได้เองสามารถไปทำงานอิสระที่สร้างเม็ดเงินให้ตัวเองเยอะแยะมากมายมีอาชีพอื่นๆที่ต่อยอดจากธุรกิจที่บ้านก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดก็สามารถเอามาประกอบเป็นอาชีพได้เยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับวันนี้ อืมก็มีนิทานเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องกวาง เรื่องกวางหลงหลงเขาของตัวเองแล้วทำให้สิ้นชีพก็เอามาเปรียบเทียบกับความเป็นจริงของชีวิตเรานะคะให้เราเอาไว้เตือนสติตัวเราว่าความรักความหลงถ้าเราใช้อย่างถูกทิศถูกทางมันก็จะเป็นในสิ่งที่ดีแต่ก็ความรักความหลงถ้าเราไปใช้ใน ทิศทางที่มันไม่ถูกต้องมันก็อาจจะนำมาซึ่งความ ใช้คำว่า ความ คือถ้าคุณใช้กันมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ <laughs> มันอาจจะนำมาซึ่ง ชีวิตที่ ไม่มีความสุข นำมาซึ่งชีวิตที่ไม่มีความสุขจริงๆก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้เนาะ สำหรับวันนี้ครูคงฝากเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลดีๆวันนี้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับท้ายนี้ อยากฝากทุกคนไว้ว่า ขอให้ทุกคนมีเงินไหลนองนะคะมีทองไหลมามีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความโชคดีโชคดีค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ไลฟ์หน้าวันพฤหัสนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ครูมีภารกิจ พรุ่งนี้จะไม่ได้ออกมาไลฟ์ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไม่เจอกันหนึ่งวันไปเจอกันอีกที ตอนเที่ยงวันพฤหัสบดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันข้อมูลนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ